สวัสดีครับผมปอน
สวัสดีค่ะ
โอครับ
ครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Close Friend โครตแฟน 2 นะครับผมใน อี พี ที่ ห้า นั่นเองนะครับ
อือฮึ
หลังจากเมื่อที่แล้วก็ไปจบตรงที่อ่ามีคนแอบถ่ายเด้อ
ใช่
อืม
ก็เป็นจังหวะที่ตัวของอาเพียส
เพียส
ครับ
ก็คือขับรถเนี่ยไปรับอ่าไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่น
ที่บ้านของตัวเจ
อืม
ของเจได
ได
ครับ
เพราะว่าคือเหมือนไต้ไต้ฝุ่นเนี่ยไปหาไปหาเร
เล
เนาะแล้วก็เหมือนไปคุยปรับ
อืม
ปรับทุกข์ระบายอ่ะฮะ
ทุกข์คุยกัน
แล้วก็ดื่มจนเมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดื่มหน่อยจนเมาสุดท้ายก็คือเหมือนเจไดก็เลยโทรไปบอกเหมือนเจอแหละไปรู้เพิ่งรู้ที่ดีว่าแฟนของไต้ฝุ่นก็คือเพียส
เพียสใช่
อืม
พอพีเข้าไปอีกแล้วเพียสก็เลยมารับแล้วก็มีนักข่าวแอบถ่าย
เออ
อือฮึ
ซึ่งซึ่งเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นนักข่าว
มันทำให้ภาพดูออกมาว่า
เออ
ใช่
ไปประจวบเหมาะกับข่าวก่อนหน้านี้เรื่องเจไดกับเลว่าแบบเอ๊ะหรือจะมีการแบบว่าแอบเอาเด็กมาทำไม่ดีไม่ร้ายใน
เอ อ
อืม
บ้านของเจไดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วมันจะไปเกี่ยวข้องกับอ่ามิรินหรือเปล่าเออนี่น่าติดตามนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยของ
อ่าฮะ
Reaction ของซีรีส์เรื่องนี้ใน อี พี ที่ห้านะครับผมหรือว่าความรักจะมีวันหมดอายุ
อืม
อ๋อที่เลมาปิดตา
อ่า
อืม ที่บอกว่าคืนนี้โดนแน่เหรอ
เออใครกันแน่ที่จะโดน
อ้าว เมื่อกี้ใครบอกนะว่าโดนแน่ เฮ้ย เฮ้ย
อีกนานไหมถึงได้ใช้คำว่ารักกันต้องให้ฉันซ่อนความรักไว้อีกเท่าไหร่ปิดตาเธอที่กำลังมองและลองเปิดใจได้ไหมว่าเธอเห็นใครบอกมา
จะมีใครมาอีกไหม
ไปฝุ่นถึงบ้านแล้ว
อืมขออีกห้านาที
ห้านาทีอะไรล่ะนี่ไม่ใช่ตอนเช้านะ
อืมเพียรแล้วเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ก็พี่ไปรับกลับบ้านมาไงเมามากเกินไปแล้วนะ
เปิดเพลงเปิดเพลง
เพลง
ค่อยๆโกนค่อยๆโกน
ไม่รู้จะเธอหรือเธอที่จริงและเธอน่ะตั้งใจเธอฉันหวั่นไหว
อะไรที่ซ่อนอยู่
หมดน้ำอ่ะน้ำ
นะอ่ะ
อืม
เขาแห้งเลยร้องเยอะไปหน่อย
ค่อยกินนะ
อืม แกะไม่ออกอ่ะ
อืม เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปูนปูน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปูน เอามามา อ้วกออกมา
อ้วกไม่ออกอ่ะ
เอา
อ๋อ
สิ หน้ามันหมดละ
เมื่อกี้ก็เพลงอืมอะไรนะ อ๋อ
นะสัปดาห์มันเหรอ ตอนแรกคิดว่าแบบว่าผ้าแบบ
ผ้าเย็น
ผ้าเย็นเออ
อะไรก็ผ้าเย็น
เพราะเนาะ
อะไรอ่ะตกหลุมรักอีกแล้วเหรอ น่ารักละสิ
อืม
แกงอ่ะ
อีเพียส
เพี้ย
เพี้ยโดนเพี้ย
แต่งตัวให้เป็นซานต้าเลย
ต้องของหูเอ
เออ
อ
เอา
อ๋อ
อย่าดิ้นสิ
จะ รับเขามากลับมาทำไมเนี่ย
เออเออ
ไม่ได้ขอให้รับมากลับมาหน่อย
อืม
ไม่ได้ขอ แต่เจ้าบ้านเขาขอ เจไดเขาเป็นคนโทรหาพี่ให้ไปรับเราน่ะ
พี่เจไดเหรอ ทำไมเลยอ่ะ โอ้ยเลยมันเฮิร์ตอยู่อ่ะโอ้ โอ้ยเพียล่ะ
รายนั้นก็เมาพอกันนะ
อืม
แต่ไม่ต้องห่วงเขาหรอกนะ เจไดเขาดูแลแล้วไปเราเข้าบ้านแล้วแล้วมันดึกแล้ว
ไม่
อ้าว
ไม่ไม่เข้าบ้าน แล้วจะไปไหน
เขาจะไปนอนบ้านแม่ เดี๋ยวเขาเรียกแกไปบ้านแม่ก็ได้
เวลานี้เนี่ยนะ ถ้าไปแม่ไม่ตีตายเหรอ
ไม่ แม่เขานะเข้าใจทุกอย่างแหละ
อืม
อืม
เขามีอะไรเขาคุยแม่ทุกอย่างไม่เหมือนใครบางคนแถวนี้
เออ
เออ
ช่วยได้ทุกอย่างจริงเหรอ
อืม
รวมถึงเรื่องนี้ด้วยปะ
พี่เพียรจะทำอะไรอ่ะจะโอ้ยโอ้ย
อืม
ไม่กลัวหรอก ตัวแค่นี้
จะทำอะไรพี่เพียร
จะสั่งสอนเด็กดื้
เอ
อือหือ
เออ
อ
โอ้ย
โอ้ยเขาเอามือไปแบบว่า
อือหือ
เอ็นลงพอดี
smooth มาก
อืม
พี่เพียรพี่เพียร ท้องจะไม่ไหวแล้วนะ
ฮะ
ออกกำลังกาย
ตอนเช้าอะนะ อุ้ย
อีกนิดนึง นิดเดียว ไป ได้แล้วคุณ
เจ็บหน้าท้องไปหมดแล้วเนี่ย
ใกล้เสร็จแล้ว
sit up sit up
ใกล้ยัง
ได้แล้ว
ทำอะไรกันอยู่จ้าเด็ก
อ๋ออันนี้
ๆ ขอโทษจ้ะ
แม่ตกใจ
แม่ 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 แม่ฟังผมก่อนแม่ แม่ แม่ฟังผมก่อนผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว แม่เข้าใจหมดแล้ว
อืม
พ่อเห็นหมดแล้ว
พ่อเห็นอะไรอะครับ
เมื่อคืนเหรอ
เมื่อคืนเหรอ
อ๋อเมื่อคืนเหรอ ที่จอดรถนะ
น่าจะ
แล้วถ้าแม่เข้าใจ แม่จะเดินหนีผมทำไมอะ
ก็แม่ตกใจนี่นา
เออ
เอาละบอกเลยเออ
สักที
ถึงเวลาที่ต้องพูด
มา
แม่ พ่อครับ ผมกับฝุ่น เราคบกันมาสี่ปีแล้วครับ ผมรักคุณ และผมก็ไม่มีทางเปลี่ยนใจ อนาคตของผม ก็ต้องมีฝุ่นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อืม
ผมอยากให้แม่เข้าใจ
น่าจะรู้อยู่แล้ว
เฮ้ยเจ้าเพียได้
อืม
พ่อกับแม่ รู้มาตั้งนานแล้ว
อืม
อืม
แค่รอว่าเมื่อไหร่เนี่ย
จะพูด
เพียรอาจจะพูดออกมาเอง
เออเป๊ะ
อืม สรุปก็คือที่แม่โกรธเพราะว่าเพียรไม่ยอมพูด
เออแค่นั้นเอง ไม่ยอมบอกอ่ะ
แล้ว พ่อกับแม่ รับได้ไหมครับ
ถ้าพ่อแม่รับไม่ได้ จะเปลี่ยนอะไรได้ไหมล่ะ
อืม
อืม
จะไปบังคับให้เลิกกันได้ไหมล่ะ
บังคับได้ แต่ถ้าทำแล้วลูกไม่มีความสุข แม่ก็ไม่ทำ
เออ
แต่พ่อกับแม่ ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดนะ
อืม
พ่อกับแม่ก็ต้องใช้เวลาปรับตัว
อืม
ปรับความเข้าใจเหมือนกัน
แม่ไม่ใช่คนหัวโบราณ เพียก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็กลัวว่าลูกจะลำบาก เป็นห่วงไปหมด แม่แค่อยากให้เราสื่อสารกันบ้าง
อืม
อืม
แม่จะได้ไม่ต้องคิดไปเอง
เหงื่อ
เหงื่อ
เหงื่อไม่สน <laughs>
<laughs>
เออจบนะแค่บอกแค่พูด
เขาก็อยากรู้เรื่องของลูกบ้างไง
จบไปละ
จบ happy
คู่นี้มาสุกแล้วนะอีกคู่หนึ่งเนี่ย
เออเหมือนมันต้องมีเรื่องนักข่าวอีกนี่หว่าใช่ไหม
เออ
กลัวจังเลย
ผมไม่ทำแล้วครับจะได้ผมผมลาออกครับ
พี่เจไดเป็นอะไรหรือเปล่า จ้องอยู่ได้
มองคนน่ารัก มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ
บ้า เลิกมองได้แล้ว มีงานไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากไปเลยอะกลัวตัวเล็กอยู่คนเดียวแล้วฟุ้งซ่านคิดมาก
ไม่คิดมากนะครับ
น้องเลครับ น้องเลอย่าไปสนนะว่าคนอื่นเขาจะพูดยังไง จำเอาไว้แค่ว่า พี่รักน้องเลมากก็พอแล้ว อย่าลืมนะว่าคู่เราเนี่ยเจอกันได้ยังไง ปาฏิหาริย์เนี่ยมาเกิดขึ้นเฉพาะกับคู่แท้เท่านั้นนะ
อืม
น้องเรว่าไหมครับ
พี่ว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
แน่วแน่หนักแน่น
อืม
อ่า
อ้าว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้า
เอ้า
คิดหรือว่า
เอาแกงเหรอ
โอ้โห
หายไปแป๊บเดียวคิดถึงแล้วเนี่ย
อ๋อหายไปแป๊บเดียว
อ๋อแล้วคือเมื่อกี้สรุปนั่งอยู่จริงไหม
ไม่ไม่ได้นั่งนี่ไงมันไม่มีจานอาจจะคิดถึง moment ที่แบบนั่งนั่งกินข้าวด้วยกันอ้าว
เออ
ยังไง
มาแล้วไง
นั่นไง
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เนี่ยเห็นไหมเรื่องใหญ่อยู่นะ
เรื่องใหญ่แต่นี้เป็นเรื่องของเจไดแล้วไง
อืม
อืม
เลยไม่เกี่ยวแล้วนี่
อืม
พี่ไปเอารูปพวกนี้มาจากไหน
มีคนส่งมาที่ออฟฟิศเขาให้เวลาถึงแค่เที่ยง ถ้าพี่ไม่โอนเงินให้เขารูปละแสน เขาจะปล่อยรูปพวกนี้
ก็ปล่อยไปแล้วไม่ใช่เหรอทวิตเตอร์อ่ะ
เออในทวิต
ไร้สาระ
เออ
เตอร์ก็มีแล้วนี่
พี่ไม่ต้องไปโอนให้มันเลยนะ แล้วก็ไปแจ้งความด้วย
นี่ดีนะที่คุณไผ่ไม่อยู่ แล้วเพียรกับไต้ฝุ่นล่ะ ไปทำอะไรที่บ้านเจได
ไปรับแฟนไง
ไต้ฝุ่นเป็นเพื่อนกับน้องเร เขาก็แค่ไปสังสรรค์กันนิดหน่อยครับ
ถ้าทางไม่นิดหน่อยแล้วมั้ง
เธอหรือเปล่าเนี่ยพี่
แล้วเพียรล่ะ
ร้อนเงินเหรอไม่แต่งงว่าทวิตเตอร์ปล่อยรูปไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
เออ
คุณเพียรเขาก็แค่ ไปรับไต้ฝุ่นกลับเฉยๆนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมเลย
แต่มันทำให้เกิดความสงสัย แล้วเรื่องมันจะไม่จบ
อ้าวก็แค่ออกไปอธิบาย
มันไม่จบหรอกครับพี่ ถ้ามีคนมาก่อกวน มาตามแอบถ่ายอยู่แบบนี้
แล้วไง มันแก้ที่ต้นเหตุได้ไหมล่ะ
เอ้า
มึงก็แถลงข่าวสิ
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะ
เออ
เออ
นี่ไง
รูปหลุดออกไปได้ยังไงอะ
เออ
ไหนบอกมีเวลาถึงเที่ยงไง
น่าสงสัยอ่ะ
ป่านนี้คุณไผ่คงเห็นรูปหมดแล้ว
มิลินว่าคนที่ปล่อยรูปเขาคงไม่ได้ต้องการเงินจริงๆหรอกค่ะ
จริงเปล่า
ถึงได้ตั้งราคาสูงขนาดนั้น เขาคงอยากดูท่าทีบริษัทกับพี่เจไดมากกว่า
แล้วไงอะ ถ้าเธอตอบไม่ได้ เธอเก็บของออกไปเลยไต้ฝุ่น
ทำไมมันจะตอบไม่ได้มันตอบได้เออแล้วอะไร
แล้วไปเกี่ยวอะไรอ่ะ แล้วยังไงแล้วมันแล้วมันสืบเสียงไงวะสองคนเนี้ย
เออ เห็นหัวร้อนอยู่คนเดียวอะไรก็ไม่รู้
เจไดอ่ะเข้าใจได้แต่สองคนเนี้ยคือยังไง
เออ
ไหนผ่านมาอีก
ฮัลโหลค่ะ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ใช่วิมันมีวิธีแก้ปัญหาหลากหลายมากมายอันนี้คืออะไรผ่านไปหมด
จบเลย อืม
ต้องแก้ต้นเหตุอ้าวต้นเหตุคืออะไรจะให้เลิกกันเหรอหรืออะไร
อืม
ต้นเหตุคือมีคนแอบถ่ายไง
เออ
หรือมันให้เลิกกันจริงๆวะ
ลาออกก็ได้นะ ยังไงฝุ่นก็เพิ่งเริ่มงานได้ไม่นานอ่ะ ยังไม่ผ่านช่วงโปรด้วยซ้ำ
แต่มันไม่แฟร์เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยฝุ่นก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
อืม
แต่มันก็ดันมาเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยสิ มันก็ช่วยไม่ได้นี่
ให้เป็นฝุ่นกูลาออกไปละ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะหาเวลาคุยกับทีน่าเอง
ไปอยู่บริษัทที่ดีกว่านี้ครับ
เป็นเจเป็นเจไดก็ลาออกด้วย
ที่ฉลาดกว่านี้ อืม
ฝุ่นรู้สึกไม่ดีอ่ะ
อืม พี่ว่า ถ้าคุยกับทีน่าด้วยเหตุผลเนี่ย เขาน่าจะเข้าใจ
ขอโทษนะคะ ไต้ฝุ่น พี่ทีน่าให้มาตาม
ขอแสนหนึ่งแต่ก็ชิงปล่อยรูปไปก่อน
เออแล้วก็มิลินเดินบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเงินจริงก็ได้แค่อยากรู้ว่าบริษัทกับพี่เจไดจะเอายังไง
ที่ เออ
เหมือนเป็นการบีบปะ
เออเหมือนบีบให้อะไร
บีบให้ทำอะไรสักอย่าง
เออประมาณนั้นให้เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
ก็ถึงบอกว่าถึงบอกไงว่าอยากให้เลือกกันจริงๆหรือเปล่า
อืม
ไหนเธอบอกมาสิ ว่ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรและเจได
จ้าเอ๋ น้องหมีกลับมาแล้วครับ วันนี้น้องหมีรีบกลับมาเร็วเลยนะ
อยู่หรือเปล่า
เอ๊ะมีอะไรกินหรือเปล่านะ ตอนนี้น้องหมีหิวหิว
คุณเรครับ
ไปแล้วมั้งเนี่ย
น้องเร ไม่อยู่อะ หายไปไหนของเขา
ดูหลอนจังวะ เหมือนเนี่ยเหมือนนั่นเลยไอ้เท็ดเลย
ให้มนุษย์ ไม่ใช่ออกจากบ้านไปแล้วเหรอ
อะไรวางอยู่บนหมอนนะ
เออมีกระดาษ
น้องเร
อ่ะมองเป็นแสงและเงาไอ้นั่น
เออเออเหมือนกัน
ใช่ปะแสงอาทิตย์ปะ
น้องเรครับ
ไม่มันมีนูนขึ้นมาน่าจะเป็นกระดาษป่ะ
เออแต่มันเป็นกระดาษนะ
อะไรอ อืม
อืม
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเฉพาะกับคู่แท้ แต่มันคงมีวันหมดอายุ แค่ผมได้มาอยู่กับพี่ ได้อยู่ในสายตาพี่
อืม
แค่นี้ก็มหัศจรรย์มากแล้วครับ ผมไม่กล้าขออะไรมากไปกว่านี้หรอก แต่มันคงหมดเวลาของผมแล้ว ผมไม่อยากทำให้พี่ต้องมีปัญหาเพราะผม
อืม
ผมไปก่อนนะครับ ขอโทษที่ไม่ได้บอกลาดีๆ ผมคงทำไม่ไหว
อืม
ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
ไปแล้ว
พอเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วไง
ผมรักพี่นะ
อืม มันเริ่มแบบใหญ่ขึ้นเรื่อย
ผมจะเป็นกองทัพเจไดตลอดไป
ๆฉันว่าทีน่าต้องมาพูดอะไรแน่เลย
ของเลเหรอ
อืมเพราะว่าถามไต้ฝุ่นอะว่ารู้อะไรเกี่ยวกับเจไดเลบ้าง
อืม แต่ถ้าเกิดว่าจะไปโดยที่ไม่มีใครบอกก็ก็โอเคนะเพราะว่าเหมือน
อืม
อืม
พอเสพข่าวไปเยอะมันก็ได้อยู่แล้วเออ
มันก็คิดเองได้แหละ
ใช่
เพราะมันมันน่าจะครั้งที่สองที่สามแล้วไงเออ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ กรุณาฝากข้อความไว้หลังได้ยินเสียงสัญญาณ
อืม
เอาจริงก็อย่างที่โอบอกก็ได้นะแถลงข่าว
อืม
อืม
น่าจะเคลียร์ที่สุดละ
มันเป็นวิธี
เราต้องน่าจะหาวิธีอื่นที่แบบว่า
ใช่ จริงๆมันเป็นเรื่องที่อธิบายได้อ่ะเออ
ใช่
ใช่ อธิบายได้หมดเลย
ใช่ทุกอย่างเลย
จริง
ก็เห็นดอกไม้สวยๆ ก็เลยนึกถึงตัวเล็กนะ การเจอกันของเราสองคน คือ miracle นะ เป็นไง ดีกว่า วี อาร์ ใช่ไหมล่ะ
พี่เจไดคนเนี้ยตัวปลอม
ต้องไป วีอาร์
วี อาร์
ป่ะเออ
เออ
อีกนานไหมถึงได้ใช้คำ
โอ้โห
ลาก่อนครับพี่เจได
เวลาที่เลสนใจอยากจะทำอะไรเนี่ย มันก็จะลงมือทำแล้วก็จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของพี่เจไดครับ
อ๋อที่เล่าให้ฟัง
เลตื่นสิลูก เฮ้ย
ความรักของแฟนคลับที่มีให้ต่อศิลปินที่ตัวเองชอบเนี่ย มันไม่เหมือนกับความรักที่คนทั่วไปคิดหรอกนะครับ
แล้วมาดูซิว่ามันจะไปถึงไหน
อื้อหือ
อืมนะจะไปถึงไหนอะจะไปถึงไหน
อืม
เออ
จะเอาเอาไงกันต่อทำไมค่ายนี่เขาแปลกๆกันจังวะ
ค่ายเขาทวีตไม่ดีเลยเนาะ
เออ
ค่ายอะไรอ่ะค่ายคือแบบไม่ไม่มีความแบบปกป้องเออเขาต้องศิลปินใน
ศิลปิน เออไม่รับ
เหมือนแบบว่า
ค่ายเลย
ฟังไม่รับฟังอะไรเลย
เหมือนว่าพอเกิดเรื่องมาปุ๊บไปแก้ปัญหาเองไปไปไป
เออโยน
เออทำไงก็ได้ไม่ให้บริษัทเสียเสียเสียไปแก้ปัญหาเองอืมวีนอย่างเดียว
วีนอย่างเดียว แล้วก็คือกูงงมากแล้วมันจะมีบริษัทนี้ขึ้นมาทำไมวะ
ขึ้นมาเป็นทีมทำไม
เออ
เออมันจะมีคนที่มาคอยฝ่ายดูแลศิลปินเพื่ออะไรวะ
เออ
ไม่เข้าใจเป็นบริษัทที่แบบว่าเฮงซวยมาก
ไม่แก้ข่าวให้ไม่หาทางแก้ไข
อันดับ
เออ
ไม่จัดแถลงข่าว
อันดับแรกโอเคเข้าใจอารมณ์เสียได้เรื่องเกิดทำให้ชื่อบริษัทก็จะต้องมีส่วนในการเสื่อมเสียแต่
เออ ใช่
อืม
อันดับแรกคือทำอะไรเข้าเรื่องที่ประชุมคุยปรึกษาหารือข้อ
คุยกันอืม
อ่า
ตกลงวิธีการแก้ปัญหาอันนี้คือสิ่งที่ควรทำอันนี้อะไรไปโยนอ่ะใครไปทำอะไรมาโมโหโมโหโมโหอย่างเดียว
ใช่ อีพีทีน่า
ใช่
ใช่
เป็นหัวหน้าคนได้ไงวะแล้วแบบการที่แบบน้องฟ้าเคยพูดให้แบบไต้ฝุ่นฟังอูพี่ทีน่าเขาเป็นคนเก่งนะคนดีเห็นจากตรงนี้คือแบบเก่งแล้ววะ ปากเก่งอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยแบบไม่มีปัญญาคิดที่จะแก้ไขปัญหาเลยเลย
คือเขาพูดเขาพูดนะณสถานการณ์ตรงนั้นนะจนเราสงสัยเลยนะว่าพี่น่ามึงปะเนี่ย
มึงอยู่เบื้องมึงอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเนี่ย
เออ เอออยู่เบื้องหลังปะเนี่ย
ปะเนี่ยดูร้อนรนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ดูแบบแปลก
แล้วตั้งแต่ที่เรียกไต้ฝุ่นเข้าไปคุยอีกนี่ก็แบบ
อืม
ๆยังไง
หรือเปล่าวะเออ
แต่ต้องรอดูแหละว่ายังไงแต่แต่รู้สึกว่าการแก้ปัญหาคือมัน
อืม
ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้อยู่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเนี้ยเราเป็นหัวหน้าคนคือมันไม่ได้เลยนะคือสอบตกเลยอะถ้าสำหรับเราคือแบบสอบตกแบบโอ้โหด่าลูกน้องวีลูกน้อง
อ่า ใช่
ก็ขนาดเจไดแบบว่ามันไม่มีอะไรเลยครับพี่มันก็แค่แบบว่าน้องสองคนรู้จักกันเป็นเพื่อนกันสังสรรค์แค่นี้ไม่นิดหน่อยละมั้งเอาก็คนเป็นเพื่อนกันจะไปสังสรรค์ที่บ้านแล้ว
เออไปกินสังสรรค์ ใช่
เออ
แล้วทำไมอะ
เออ
ต้นเหตุคืออะไรคนมาแอบถ่าย
ใช่
หาสิคนแอบถ่ายคือใคร
ใช่นั่นแหละ
เออมันละเมิดสิทธิสิทธิส่วนบุคคลนะแบบนั้นน่ะมันสามารถแบบแจ้งเรื่องแจ้งความฟ้องได้นะ
เออ ถูก แล้วถามว่ามันมีวิธีการแก้ปัญหามีตั้งโต๊ะแถลงข่าวไงไม่เห็นยากเลย
อืม จบเลย
เออแล้วมันชอบพูดคำไหนว่าแก้ที่ต้นเหตุเหมือนพยายามจะให้เลิกอ่ะ
ใช่
เออ
เหมือนจะจะให้เลิกกับเลอ่ะ
มันก็เลยพี่ที
อืม
ใช่ไหม
น่ามันก็เลยน่าสงสัยไงเออ
เออมีสิทธิ์สูงนะแต่ไอ
เออแต่แต่ก็ยังทิ้งมิลินไม่ได้เหมือนกันเออ
เออพอมิลินอยู่ดีก็มาก็มาบอกว่าก็ค่อนข้างแปลกนะแบบว่าแต่แบบทำไมแบบอะไรนะเหมือนเขาบางทีเขาอาจจะไม่ต้องการเงินก็ได้ใช่
เขาบอกว่าไม่เออ
ใช่เพราะว่าเรียกราคาสูง
ไหม อาจจะต้อง
เออ
อะไรอย่างนี้
เอ่อต้องการท่าที
อืม
ของของค่ายกับ
แล้วก็เจได
เจไดว่าจะออกมาพูดประมาณไหนอาจจะเป็น
อ่า
เออ
แผนของมิลินนั่นแหละ
อืม
เออ
ว่าอยากจะแบบอยากจะรู้ว่าอ๋อจะออกจัดการยัง
เนี่ยน่าน่าสงสัยอยู่สอง
อ่ะ
ไง
คน
เอาเอาเอาว่าตอนนี้สงสัยสองคนทีน่ากับมิลินอ่ะ
ใช่
เออแล้วเราดูอีกทีแล้วกันจะได้จะได้แบบว่าสาบทีเดียว
อืม
<laughs> ว่าจะสาบคนไหนดีอะไรอย่างงี้แล้วกันนะนะครับโอ้ก็เป็นเรื่อง
อืม เออ
ก็บอกแล้วอยู่ก็บอกแล้วว่าอยู่รออยู่ฝั่งคนชนะ
ที่ปวดหัว
<laughs> ใครชนะก็อยู่ฝั่งคนนั้นแหละ
<laughs> เออ
เออก็รอรอดูกันรอดูกันแล้วกันดูบอกว่าแต่ว่าเป็น
เออ
อี พี ที่ดูแล้วหงุดหงิดหงุดหงิดตัวละครมากแบบอะไร
หงุดหงิด
อะไรแล้วคือโดยเฉพาะไอ้เคสของเพียรกับไต้ฝุ่นอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องเลยที่แบบจะต้องมาแบบโล่งจริงแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาวีนวีนไรก็เขาเป็นแฟนกัน
ใช่แล้วอย่างหนึ่งคือเขาคือคนอยู่ในบริษัททำงานเขาไม่ได้มีชื่อเสียง
เออ
เออ
เออโอเคตัว พี เอส อาจจะมีชื่อเสียงในเรื่องการเป็นโปรดิวเซอร์แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาคือนักทำเพลงที่อยู่ในบริษัท
อาร์เซอร์
ถูกต้อง
แล้วก็นั่นคือแฟนเขาเขาไปรับแฟนเขาที่บ้านแล้วมันยังไง
เออ
เอาจริงกูว่ามันจริงอย่างที่บอกมึงมันแถลงได้อ่ะ
ใช่
เออ
มันแถลงแล้วมันจบเลยอ่ะ
แหลงอ่าอ่าพีเอสเป็นเพื่อนเจไดโอเคมารับแฟนที่สังสรรค์กับเล
อืม เออ
เออ
กลับบ้านจบ
แค่นี้ อาจ
มันจบ
แค่นั้นเออ
เรื่องมันเรื่องมันก็อาจจะไปลงที่เจไดเยอะหน่อยเพราะว่าอาจเจไดเป็นคนมีชื่อเสียงเออน้อ่
ใช
เออ
งเรื่องน้องเลอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบพูดให้มัน
อืม
เจไดอะคือเจไดมันเจไดมันเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
เออ
ใช
ใช่มันชัดเจนอ่ยู่แล้วเออ
ที่จะรับเรื่องนี้อยู่แล้วรู้รู้ตัวอยู่แล้วแต่แบบอะไรการเรื่องที่เพียไต้ฝุ่นมาแล้วเธอก็แบบไปวีนเขาแบบมันไม่ได้อะ
เออมันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้จริงๆอะมัน
อืม
เธอสองคนอธิบายมาสิมันยังไงเอ้าก็เป็นแฟนกัน
อธิบายอะไรก็ก็กูเป็นแฟนกันแล้วแฟนกูเมากูก็ไปรับแฟนแล้ว
เออ เอออะไร
อะไรอะ
เออมันอะไรนักหนาฮะ
เออ
เออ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 ช่างมันเถอะนะก็ไปรอดูกันต่ออะไร อี พี หน้าของเรื่องเรื่องนี้แล้วกัน
เออ
ส่วนฝั่งของอ่าเพียรกับไต้ฝุ่นกับเรื่องของพ่อแม่
อืม
ก็เป็นอย่างที่เราคิดว่าท่านพ่อท่านเออคุณท่านพ่อเลยนะคุณพ่อคุณแม่
ก็ได้บอกแล้วอืม <laughs> พ่อแม่ดูพีเรียดเยอะ
ดูพีเรียดจีนเยอะคุณพ่อคุณแม่ก็คือรู้เรื่องอยู่แล้วว่าแบบสงสัยมานานแล้วแหละว่าเขาแบบคบกันหรือเปล่า
ใช่
อืม
อืม
แต่เพียงแค่แบบว่าอยากจะฟังจากปากลูกชายแหละว่าจะแบบบอกความจริงไหมว่ายัง
อืม
อืม
ไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาต้องการให้แบบสื่อสารกับพ่อแม่
นะมีเรื่องอะไรเล่าให้พ่อ
เออ มี
เออพูดคุยกัน
แม่ฟังบ้าง
เออ
เยอะๆอะไร
แบบโต
อืม
อย่างเงี้ย
มากแล้วอยู่มากแล้วแบบว่าไม่ค่อยได้รู้เรื่องชีวิตกันเลยอะไรอย่างงี้
ใช่
เออแล้วก็เรื่องที่ว่าคบกันเนี่ยโอเคแหละมันก็จะมีแบบว่าต้องใช้เวลาใน
เออ
อ่า
การ ทำทำใจยอมรับตรงนี้
ทำใจ
อืม
แล้วก็ค่อยปรับตัวกันไปเรื่อยๆแต่ก็
ปรับตัว
เออ
ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะ
ใช
อืม
อะไรอย่างนี้เพราะว่าแม่เขาก็บอกเขาไม่ใช่คนหัวหัวโบราณอยู่แล้วมันก็แบบว่าก็เปิดอะก็เสรีอะ
่ อืม ได้อย่างงี้
ก็เออได้ก็โอเคยอมรับได้แต่ก็ต้องแบบค่อยๆให้เวลา
อืม
ขอแค่คุยขอแค่พูดเออปรับความคิดอะไรอย่างงี้นิดหน่อย
หน่อย เออ เออ โดยเฉพาะตอนหลังที่แบบเหมือนเขาเรียกแบบทั้งไต้ฝุ่นทั้งแบบว่าเพียรมากอดกันเนาะ
มากอดเออ
อืม
ก็ทำให้เห็นว่าโอ้พ่อแม่ก็คือรับแล้วเด้อ่
ใช
อืม
สบายก็ถึงบอกเรื่องนี้จบแล้วไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้เหลืออีกเรื่องเดียวเรื่อง
อืม
นะไอเรื่องบริษัทนั่นนะ
นั้นแหละ
พี่ทีน่ากับคุณไผ่ฮะ
คุณไผ่อ่ะ
ปิดบริษัท
อะไร ปิดบริษัทเถอะ อะไรแล้วจะให้ประโยคคืออะไรก็จะดูให้ดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน
เออ
นี่เราทำอะไรจะไปดาวอังคารเนาะ
แล้วเป็นเรื่องของความรักของแฟนคลับด้วยนะที่เขาพูดอะว่า
ใช่
เออ
ดูซิว่ามันจะไปถึงกันนะเอา
อ่ะแล้วเราดูแล้วกันเผื่อมันแกง
เออเผื่อแกงเผื่อแกง
เผื่ออี พี หน้ามันจะแกงเราอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวเราดูอีกทีแล้วกันนะนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะสอา reaction กับโคตรเฟนโคตรแฟน สอง ใน อี พี ที่ ห้า นะครับก็หวังว่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ